จะเข้าไปจะเข้าไปพี่ครับเดี๋ยวน้ำพ่อท่านหอดคนเดียว
โอ้ยไปแล้วป่านบ่อยู่ เป็นเลี้ยงอ่ะ
โอ้แล้วคนกูรำคาญมึงเลยโอ้เลิกบอล ฮะ
เดี๋ยว
เลิกบอล โอ้ เป็นบวกขึ้น เขาไงแล้วไหนมาเล่นน้ำกันเนาะ
มาแบบพอ
สบายใจรถผู้เฒ่า รับใจกับ มักมาลุยกันลุยนั่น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  โดนแล้วลูกพี่โดนแล้ว
โอ้ยเจอแบบทรงเลี้ยงมาโดดมาแล้วล่ะ
คุณไม่พักเก็ต
เห็นไหมแม่ เอาละปานนี้นะ
ฝากให้ตาห้องต่ำ
อืม
โอเค มาเบิ่งเอาเด้อมึงนี่เด้อเฮ็ดบ่เป็นนี่นี่
เอาดึงตีนมันขึ้นไปพาดมันขึ้นก่อน
สูดไปสูดไป
สั้นที่ดีจังซี่
เอาตีนมันขึ้นไปก่อน ตีนงานขึ้นไปพาดขึ้น แล้วหนีลงมา เอาละ
โอเคบัดเฮ็ดมันหนาๆรถบางอันอุยุไอ้รถ
สั้นที่ดี บ่รู้มันขึ้นสั้นๆนี่เฮ็ดบ่เป็นเด้อ
ท่านผมมีปัญหาดอก
สั้นก็บ่เป็นหยังว่าจะดึงออกมาจังหน่อย
มันสั้นแล้วมันบวกเป็น โอ้ใครเนี่ยมื้อนี้นั่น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 ลูกพี่
มาเลยพ่อ มาเลย
ปลาขาว
มาโลดมันบ่หลายคือจังอยู่บ่หันดอก บ่หลายคือเฮาเอาอยู่หันเด้
นั่นน่ะ
เออ
เงินว่า
เอาก็ลงมาเบิ่งบ่ลงอีงูบ่สิว่าลูกสวนบ่หลายเพื่อนกันแล้วกันละ บ่มีเลยพ่อบ่น่ะไปไหมนี่บ่ บ่มีบ่หันดอกโคตรบ่หันตะโพดที่ดอกว่า
กราบสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุบุสุคนครับผม มื้อนี้พบกับน้ำมน พาลุยครับพี่น้อง มื้อนี้กับข้านมะกักดัง ติดข้องน้อยๆนี่แหละครับ อ่ะมากัน3-4คนพี่น้อง มาเบิ่งว่าสิหมานบ่หมานมื้อนี้มาเล่นว่างปลาขาวน้อยครับ เน้นปลาขาวน้อยอย่างเดียว พานออดเพิ่นว่า เพิ่นสิล่าปลาขาวน้อยอย่างเดียว ครับ ช่วงนี้ปลาขาวน้อยไปตากแดดพี่น้องแดดเดียว พอได้ใส่หัวเขา โอ้ปากเงี้ยง นั่น โอ้ เต็มน้องเลยเว้ย โอ้ลืมพักไม่ไหลขึ้นก่อน
นั่นโดดแล้ว ดังแล้ว โดดดังแล้ว
ฮะ
สาวโดดดังไหนเดี๋ยววะ
เดี๋ยวก็ไป
เราจะขึ้นไหม
มันขึ้นมามันขึ้นมา
โอ้ยรถไปเป็นการมัน
ขึ้นมาละใส่นี่เลย
ใส่หน้าดังกูแล้วเนาะ
หน้าดัง มันวานไม่ได้เห็นน้องเขาเถอะ
เกี่ยวกับเห็นว่าน้องอยู่จะอัดหน้าดังเลย
เดี๋ยวจะฟ้องเลย
ของเสื้อมันทำเย็นเลย เห็ดขึ้นเนาะ สร้างเห็ดขึ้น
วันเอาจอดิ วันเอาจอโอ้ผมถือผ้ายากันแน่
โอ้ยสำนีก็ได้มุดติดอย่างไง
ผ้ายากันแน่ อันหางเอ้ยใส่
โอ้หนังมันบ่น่ะถึงมาแล้วไป
เออ อัน
ประตูโอ้
มาพอมา
เอาอย่างปักเลย ปักมือ
ว้าย
บาทแรกห้าวกันบาทแรก บาทแรกห้าวกันได้ครับบาทแรกนี่ ฮะ
เอามันติดรถ
เงี้ยบ่ ลูกพี่คือห้าวกันน่ะ
ยังไงผมว่าเหมือนมัน
บาทแรกก็ห้าวก่อนละ นี่บ่ โอ้ยจะโตอีหลี เฮ้ยปลาขาวโดดพัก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 พี่โตนี่ไหม ห้าวขึ้นมาไหม
มันหมุน
เออ ห้าวไปตัวนี้ไหม
เดี๋ยวก็พอ พูดอ่ะ นี่
ยังได้วะ
ฮะ ไปดีกว่า
วานบ่ถึก วานถึกอยู่แต่ว่าห้าวบ่ได้มันต้องงุ้มเอา น้ำเพียงเอวมันถึงงุ้มเองเลยจริง ว่าสบาย โอ้สุดยอดเลย
เหนียวอะไรนี่
เนี่ย ได้มุดงุ้ม มันได้งุ้มเอาพี่น้องนะดินมันเหล็กลมห้าวว่าเขาเอ้ยปลาขาว
อ้าว
นี่ครับ นี่ตัวนี้สองตัวงุ้มเอาพี่น้อง
ไปที่บ่ที่บ่อื่น
ปานมันสิฆ่าเป็นไงของแต่ปลาเขา
ขวดเต็มตะวันเนี่ย
โดดออกพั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 กเมื่อกี้นี่
โอ้ย คนเอาบ่เป็นคนบ้านหาบ่เหียบ่เป็น
เห็นปะ
นั่นว่าข่อยลงแล้วบาด
บรรยากาศก็ดีครับพี่น้องมื้อนี้มีลมเล็กน้อยอยู่ครับ ว่านแดดแดดว่านพี่น้องเอ้ย ว่านแดดขนาดเลยครับ
รอดตากระพองไหม
อืม
โอ้ยคนก็ยังยกเลงนะเนี่ย
รอดตาวะ
รอดตาเนี่ยฮะ
โอ้เหียหางเนาะ ปลาขาวออกตาหมด
ลงดิงลงดิงออกแม่นหมด
โอ้คือว่าออกตาคือว่ามัน
ออกทั้งตาทั้งกิน
รุดตาเนี่ยมันก็
มันบ่มีเข้า
บ่แม่นเลยคือว่ารุดตาเนี่ยเศร้าไปก็มันก็
คุณน่ะนาดางคุณน่ะนาดางอ่ะ ยกให้แม่สะดุ้งแม่ยกยก ยกให้แม่
คือว่ามัน
เนี่ยออกไปหมดหรอ
คือว่ามันรอดนี่มันก็หลุดลัดอยู่นะ
ต้นบ่ข้าวแหง
บ่คือว่ามันหลุดมันก็หลุดลัดอยู่
แหงมันบ่ข้าวปลาขาวดอกนี่ปะนะ
โอ้ปากกาใหญ่พี่น้องฮะมัน
อีกตัวนึง
ฮะ
อีก
มีสองตัววะ
แม่น
ไม่พี่ขี่ปักย่องแต่ว่า
รถมือละมือเนี่ยได้ปากกา
อันนี้แท้ได้คนละปลาคนละ
ไอ้บ้องไอ้บ้องมันโดดออกแห่เล่ามันเฟียตัวอยู่ข้าตัวนี้แหละ
แง่ต่างนึงอยู่
เด้
เอาอยู่หั่นแม่
พี่น้องขาโดดพักพักพักอยู่หน้าด่าง อยู่หน้าด่างพื้นหนึง อีกพื้นหนึงอยู่เอวใครนี่
ไหนปลาขาวอยู่นั่น เอาไป
มันมีปลา
นี่จังไหนจังหวะมันสิบ่ถือปลา โอ้ยเสียดายเลยบัดเดียว
เอา
มันบ่จบมันเนาะ
พันบ้องบังยังอ่ะลือยังอ่ะ โอ้ถ้าเป็นบ่โดดบ่ออกแห้งสิหลายบ่ เด้ค่าตาน่ะ โอ้เพิ่นเอาแหมาคัดป่าตัวมื้อนี่ กะว่าค่าตามันจังเอาตัวนี้ โอ้ โอ้แหทีแหมโอ้ยนี่ แหเอ็นแหม
แต่ว่าสู้คักแต่ว่าจักสิเขาบ่เขา
แม่นบ่
ถ้าบ่เขาวันนี้กูสิงมหมอเลยวันนี้กูบ่เข้าแล้วต่อไป
บ่ เอาอันนี้ห้าวบ่ดูนี่
อ้าวตัวมึงยังสิได้เบิ่งกันมึง
โอ้ยคือบอนค่อยๆตุ่มตีนแหเขาน้ำฟัง แหเอ็น เพิ่นแหละลีลายิ้มไปเปื่อยจังซี่นี่ สั่งเด้
บ่แม่นหยังเด้วัดเจ้าจังหัวบ่
โอ้ ปลาขาวตัวนี้โอ้ นี่นะพี่น้องครับ
ออกอีหลีอ่ะ มันงมบ่ได้
เพิ่นน่ะ
อยากบ่ให้วัด มันทายไปเพื่อว่าเอา
โอ้ ปลาทูปลาทู พุ่นน่ะ
โอ้ยออก มัน คนหน่อยๆมันเต็มแฮง
นำมาเบิ่ง
ดีกว่า โอ้ยมันออก
พี่น้อง
โอ้ยวัด มันทายไปเพื่อว่าสิล่อเมียซื้อเมีย
เพื่อนนะ
โอ้ยมันบ่เข้าเพียเฮ้ยเพียมัน
เอ็นซื้อ
โอ้ย
บ่เข้ามันบ่
เอ้ยบ่เข้าครับเต็มเลยเนี่ยเหยียบยังไงอยู่
งามงามงาม
มันอยู่น้ำห้อย
เนี่ย
มันอยู่น้ำห้อย
อุ้ย ว่าอยู่เต็มเหียมันห่าวบ่แต่ว่าหยาขากแล้วบางนี่ เออมันกี่ตัวมีเพีย
อันนั่งเฮ็ดยังไงบ้าง
นั่งเบิ่งปลาตัวนี้นี่นะ
โอ้
ปลาตัวมันสวบนะเพิ่นสนใจกัน โอ้ยบอก
พอจะแห่จะฮอดใส่พอ
เอา
แห่ฮอดใส่
วันไปแล้วจอดไป
เดี๋ยวขึ้นแล้ว
แต่ว่าปัญหามัน
เอาแล้ว บ่เห็นป่า
เออ
พวกโพดเห็นก็ได้
ซึ่งอยู่มันอยู่แบบไหนครับ
โอ้ปลาคอตัวนี้สองตัวนี้ไปซ้าย
อยู่วะ
นี่สิบ่ได้มันจะคนนี้เอาไปมาเนาะ
บ่ได้เว้ย แต่ตัวนั้นออกแห่อ่อนน้อยอ่อนเนาะ มีแต่ซื้อมันเท่าปานนี้
ไล่เก็บเราฟังกันเลย งานเนี่ย
เอ็ดแบบนี้แหละพ่อ
เอ็ดแล้ว
มาละ ครับ
เนี่ยเหี้ยอยู่ไส
โอ้ลงมากับตุ้นเลยตุ้น
เพราะว่าขึ้นมันดี
เดี๋ยวละ ขาวอีไทย โอ้พี่น้องเอ้ยขาวอีไทยลงมากับพ่อเลยดิ ขาวอีไทยบ่ขาวอีไทย งามครับ
มันจะดีคือปั๊บคือเลย
โอ้เดี๋ยวจะ
เฮ็ดได้
ปิดโกงเด้ลาบแซ่บๆไปฝากขาวอีไทยนะพอเนาะ
แน่ใจบ่ มีความสามารถใดบ่เอาบ่เอาไว้ดิ
โอ้โหก็สู้อีกแล้ว
เอาบ่เอา บ่เอาไว้ก็คือ
พอ เย้ ขาวอีไทยตัวนี้ ขาวอีไทยอีกแล้วครับขาวอีไทยอีกแล้ว ขาวอีไทยอีกแล้ว พี่น้องตัวงามบ่ครับ ขาวอีไทยอีกแล้วนี่ครับ
เอามันก็เอาดูสมมุติล่ะ
สองตัวโอ้ยถ้าพออะไรมาให้ดิ ถ้าพออะไรมาให้เขาด่างพอดีเลยตีนด่างทั้งนี้ว่าท่านเฮ็ดตีนแห
โอ้ยพอเลย
สองตัว เนี่ยนี่ตัวหนึ่ง ไม่ พอนี่ตัวพอ
รอบ่วะ เอาไปยังแห่จี
ตัวหนึ่ง อ่ะอันนี้ปลาขาวพี่น้อง
โง่เบ้าดูแท้
พี่น้องเอ้ย
ตามสูตรมีแต่บักใหญ่ๆด้วยไอ้ออดเอาอ่ะ
เฮ้ยพออะไรป่ามาให้ลูกหลานสิดอก โอ้ยพ่อใหญ่พ่ออยู่นี่บ่พ่อ
อยู่ด้วยกัน
นี่ละ พอ
อยู่ใส่ละ
เดี๋ยวพอมุมนึงพอ
มีเงินสิซื้อคอนโดอยู่ได้อ
เนี่ยพอที่ฆ่าอยู่
เออ
คอนโดมันใส่ซื้อหนาปูนเป็นบ่
ครับมุมกับข้างผมเนี่ยพอ
อืม
ปลาขาวรุ่นนี่ตอนมันรอดตายเนี่ยลูกมือเอาเจ้ามือโป้
นั่นละ เห็นอยู่แต่ว่าใส่หนีจากคนบ่ได้แล้วมันเสีย
เขาได้พ่อของผม
เคยวาน
เขาได้
ของเขาพับหนีแล้วเนาะ
เคยวานอยู่หม่องนี้
ครับไปบ้านเลยนั่นบ่มีแหจะคืน
แปดร้อยน่ะ ทางเขา6-7ทางอ่ะนะ เรียบร้อยล้วนแล้ว
นกเอาเส้นหน้าด่างลวด
คอนโด
เมื่อละมั่ง
เขาเลยเขียนของผมไหมสำหรับโอ้ยกระจักแล้วมึงใส่ล้อทางลาดยางเนาะ
นี่ตัวนี้พอ เอาเลยเอาเลย
มาถามกูอยู่ข้างหน้ากูก็ไม่เห็นหรอก
ตัวนี้ออกตาแหลวดดิ
อยู่เรามองทางขาดเห็นไหม
ตัวนี้ออกตาแหเลย
เว้ย2 ทุ่มมาดูผมเห็นอยู่มันมา ตี 4มาก
เดี๋ยวขึ้นแล้วแค่พื้นนี้ก็ได้ โอ้งาไม่งาไหลใช่ไหมไหลให้
โอ้ย
ป่าคือบ่หลายคือยังงาไม่นี่นะ
เฮ็ดยังไงล่ะพ่อเอ้ย
ฮะ
มีงาใหม่แล้วเนาะ คืนว่ามันบ่ถือแหหางมันหลอดมันก็ ลุรัดลุรัดนี่ล่ะ ไปตึกก็บ่ใหญ่อันพิกอัพขาวหมู่บ้านนี่ลุดลัดลุดลัดได้ล่ะ อันนี้ป่าคือ ผมบ่นี่ดิ
ขึ้นปลาขาวขึ้นหัวแล้วปลาขาวลงง่ำเราโอ้ยบุ้ยวิ่งเนาะ
อันเด็ดนี้อย่างนี้ไม่กี่
เอาเหี้ยปลาคอใหญ่มาแล้วที่นี่เหี้ยพวกนี้กินปลาคอน้อยว่าเป็นได้นี่
อายุตักมาฟัง
ครับกินเป็นปลาคอใหญ่ เหี้ยพวกนี้
มีเนี้ยก็กิน
อ้าว ถึงยังก็ทั้งคนโลก นั่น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  โอ้ยมักอยู่น้ำต่อมาจริงๆนั่นนั่นนั่นโอ้เขาไทยไงเขาไทยไงเขาไทยไง เน็กใส่ใหม่เลย โอ้อยู่ลูกยังออกไปทั้งนั้นไหมล่ะมันสิ
มันเป็นผักอ่อน
โอ้ยจับก็จับได้จะหางมาที่นี่
มันผักมัน
แต่ในรุ่นนี้ให้อยู่ทุกพี่เนี่ย3 ตัว 3 ตัว20 บาทปลาขาวอีไทย
เป็นผักอยู่หันกูวาน
ไทยครับ ขาวอีไทยตัวงามพี่น้อง ขาวอีไทย โอ้ยนี่เนาะ นี่แล้วมันเอาหัวมันมักส่วนอย่างนี้แหละ พ่อ โดดภาคสองตัวเลยเรา
นะ สีเหลืองตัว
ฝนก็สิตกเพราะฝนมาที่นี่อ่ะ ว่านี่แดดเปรี้ยงเปรี้ยง ว่านแดดเปรี้ยงเปรี้ยงว่านนี่
มันโหลด โอ้ยเอาเราเพิ่งโค้ง
ตกมาเนี่ยให้อากาศดีๆเนี่ยโอ้ยยังบ่ได้เฟียแม่เมียโดนแล้ว ย้อนว่ามันร้อนนี่เราเลยบ่ได้เฟียกันนี่ ไปกวางกันอยู่น้ำห้องแอร์ ลูกว่าแต่เข้าห้องก็เปิดแต่แอร์ลูกก็ได้
โอ้ย จะปีแล้วลูกเดี๋ยวนี้
<laughs> ปวดสวง
โว้ย
ตะกี้ผมเป็นน้ำเพ่บ่อยเด้
ป.2กับป.ใด
ม้วนหนึ่ง
โรงเรียนไหนม.1
เรียนช่วยทอดนี่แหละครับ อ่ะ โอ้เดี๋ยวโอ้ทางนี้ปลาขาวไทยหลายตัวนี้เนี่ย
กำลังเสียเงินแล้วรุ่นนี้
ขาวไทยหลายตัวรุ่น
เสียเงินเสียไรเด้อ
ขาวไทยคือครับน้อง
ป.2 ม.1
โอ้ เป็นที่ซุ่มใส่เฮาอีกเด้เนาะเอา เฮ็ดรอดเฮ็ดรอด
ไปเรียนไปไว้ คนมีจังหวะเนาะ
โอ้ร่มแห้งเลยร่ม
ก็มัด
ข้าวหน่อยโอ้ย เนี่ยที่เอาเก็บแล้วเนาะว่าจะมาป่าประคอใหญ่ด้วยนี่ โอ้ฟ้าห้องแล้วฟ้าห้องแล้ว พายุเข้าแล้ว โอ้นี่โอ้ขาวไทยอีกแล้วเว้ยเฮ้ยทำไมบุขาวไทยหลายตัวนี่เว้ยต้องมีแต่บุขาวหัวแข็ง เนี่ย ขาวไทยอีกแล้วนี่
โอ้โห
ตาตัวว่าไง นั่น ขาวอ่ะ
นี่ไม่เหมือนฟังอย่างที่การฟังใช่ไหม มันจะไม่ขอขาวอะไร
เนี่ยดองดอกนี่ เนี่ยวิเผา
ผู้ใดไปกับเราเดี๋ยววน
ฮะ
ผู้ใดไปกับเจนี่
ถ้าขอยว่าไอ้วัดบ่ไปเราจะมาสิกล้าไปไอ้เพชรกับบ่อยู่ ตกมาเลยตกมาเลย ฝนตกมาเลยฝน แข้งฝนกระบาดทั้งมือเนี่ย แข้งได้แดดไหลนาแลเมื่อแล้ว ลูกสาวจำนาไว้แล้ว โอ้ ว่า
เว้ย
ไอ้วัดพ่อแล้วไปวัด
ไปแล้ว
พ่อ
เอา
ว้ยพ่อกับพ่อแล้วคันลูกน้องที่ได้ เก็บแห่กันวัดแห่พื้นบัตรสุดท้ายก่อน
วันมาผีได้บัดน่ะ
โอเคครับโอเค กลับความก่อนตัวมันกันไหม
บ้านแล้ว
เออโอ้พี่น้องครับพายุเข้าแล้วครับพายุเข้าอุดรพี่น้องเอ้ย พายุเข้าทั้งบ้านน้ำมนต์พี่น้องคุณนะ มาแล้วครับ เมื่อวานนี่แดดแดด มาแล้วครับ โอ้พายุมาแล้วครับพี่น้องคุณนะ พายุเข้าทั้งอุดรพี่น้องครับ โอ้ โอ้กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านครับ คุณนะ
มุนอ่ะโอ้โธ่
ไปที่หลังไปหากินของมันตากผมจะได้ปลาขาวน้อย
ที่เนี่ยคนที่ไม่อยากลงคนตัวคนเห็นปลาขาวโดด
กันลงบุญบ่ลง
อ๋อ เกียบเต็มเกียบเต็มสั่ง
บ่ลงตัว3 ชั่วโมง
น้ำเบิงป่าผ่านบ่องพี่น้อง
เอาบ่เอาได้รอบท้ายรอบได้รอบ
โว้ยมันยังอีก
ดึงลงไป
นี่ก็ซ้ำตัว
ได้ละ
ก็ซ้ำมีตัวปลานี่มัน
โอ้ งามอยู่งามอยู่
นี่ก็ทำได้อีกก็ซ้ำมีตัวสาเหียหาง
โอ้ยเอามือออกเอามือออกลูกพี่
เหียหางก็ซ้ำมีตัวเหียหาง
งามอยู่นี่พี่น้องเอ้ย ครับ
เห็นบ่ เห็นบ่เหีย
โอ้
มันหาปลา
อันนี้ปลาน้ำมนต์พี่น้องครับได้หลายแน่มื้อนี้คุณนะ เอาลูกพี่ปากกาไปตีมกันพี่พล ครับ
เป็นม้า
ครับ เป็นม้าอยู่ครับมื้อนี้เป็นม้าอยู่
ยอดมือเจ้าสิมาบ่
อันนี้นี่
มาไหน
นี่ละ
ใส่น้ำแข็งนี่พี่น้องเอ้ยนี่นอกน้ำแข็งเลยครับ
หน่อยก็เอา
มันน้ำแข็งมันสิเน่า
หลายเลย
ต้องใส่น้ำแข็งเลยแหละนี่ ของแท้พี่น้องครับ เอ้ยยัดในน้ำแข็ง โอ้โหย ว่านเพิ่นใส่กระติก ล้นกระติก พุ่นน่ะ มา
ปลาของไผนี่
โอ้ยเพิ่นนั่นแหละของหัวหน้าใหญ่เพิ่นนั่นแหละ เออเอ้ยของพันออดพี่น้องเอ้ย
เนี่ยของพ่อใหญ่ออดเนี่ย
โอ้ยธรรมดาเด้
ปลาจ้า
มั่งขนาดเลยไหม
ท่านได้เห็นป่าเพิ่นเนี่ยนี่
เออ
โอ้โห
ให้เพิ่นได้เนี่ย
มีตัวงาม
นี่ตัวงาม ได้อยู่นี่ของออดหลายโลอยู่ อันออดอ่ะ
ครับแก้วครับแก้วมื้อนี้ยกโป้
บ่ได้สิได้ถือปลาได้กินละตัวเนาะ นะบอก
หาเห็ดมาไว้
ขั้นใจ
ตัวละ10 บาทเนี่ยพันใจบ่ได้ไป นี่พันใจบ่ได้ไปพันใจค่างานทำมันพันใจไปได้หลายคนนี้ ห้วยล่ามแม่พี่น้องพี่น้องแม่ไข่พร้อมเด้นี่ โอ้ยปิ้ง เอาจักหีบบ่พี่น้องกำลังเพิ่นกำลังหีบขาย
ปลาใจเป็นไปเฮ็ดงานมากพี่น้องเลยแวะมาเล่นน้ำน้ำมนต์ ครับ ไปมุดน้ำไรนาลำนาแลเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยนาแลเมื่อแล้วตากแดด มื้อนี้ก็ว่านฝนที่ตกพายุเข้าก็บ่เห็นฝนตกเลยพี่น้อง นี่น้ำมนต์ก็สิมาปิ้งปลาเด้อพี่น้องเด้อปลาที่หามาได้นี่ครับ นาสิแลจักหน่อยพี่น้องเด้อ หาปลามุดน้ำตากแดดนาแลหมดแล้วครับ นี่น้องปายสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องปายลูกสาวหลาพี่น้อง เคยปิ้งปลาไหมนี่ เคยปิ้งไหม
ไม่ค่ะ
ลองไหม กำลังเฮ็ดปิ้งขาย สิปิ้งขายลองเบิ่ง นี่ครับสิขายไม้ละ10 บาทสิได้ขายบ่ ครับ ขาวอีไทยตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย อ่ะลองดูเนาะน้องปาย เผื่อได้ขายเนาะ โอเคไหมครับ ครับพี่น้องครับผม ก็ ขาย ไปเบิดแล้วครับเหลืออยู่2ไม้แล้วพี่น้องนี่ เหลืออยู่2ไม้นี่ครับ เหลืออยู่2ไม้แล้วครับพี่น้องครับ <laughs> ครับผมพี่น้องบัดนี้ก็ ขอบคุณหลายเด้อครับพี่น้องที่มาติดตามช่องน้ำมนต์พาลุย ให้พ่อแม่พี่น้องสุขภาพแข็งแรงครับให้ร่ำให้รวยเด้อครับสำหรับคลิปนี้ลาแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ เหลือ2ไม้พี่น้องเหลือ2ไม้10 บาท10 บาท